านหักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง และช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับหญิงสาวคนนี้เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษ เทพธิดาลำเพลินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโหให้มันให้แก่ง ประกาศเป็นแฟนขอความเห็นใจ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานยังคง โอ้ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอ ฮะโอ ฮะโอฮะโอ ละนอ ไอ้บอกหากันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอ ฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเมืองฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าหากัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา ชีพ ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อก้าวพ้นทางเดินทางบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางด้านหน้าเวทีนะคะได้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดีตัวแม่ทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมวล เอ้ยสร้างอยู่ จองเอาผู้มาใจ เอ้ย แล้วพวกเป็นสาวพังหายใหญ่ขึ้นมา คะนิ่งสูง แล้วผู้ที่สูง บ่มี จอย ขอเสียงทีมงานมากมวนเนี่ยจ้า